สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมว่าในวันนี้มีหลายท่านนะครับกำลังให้ความสนใจและติดตามข่าวนี้อยู่อย่างแน่นอนนะครับ และไม่ว่าจะเข้าไปดูในกลุ่มที่นำเสนอข่าวของต้นข้าวในตอนนี้นะครับ ในการเข้าชมคอนเสิร์ตสุดพิเศษที่เตรียมจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ และอีกหลายท่านนะครับ ก็ต่างซื้อบัตร ซึ่งคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็จะเป็นการร่วมกับดราม่าไทย และจะมีการถ่ายทำจริง แสดงจริงทั้งหมดในวันที่ สามสิบ สิงหาคม และที่สำคัญก็คือก็จะมีเวที แสง สี เสียง และการโชว์พิเศษที่ยังไม่เคยชมที่ไหนมาก่อน และจะได้ชมพร้อมกันในวันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ บนเว็บไซต์ ดราม่าไทย และที่สำคัญก็คือ ถ้าซื้อบัตรก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม จากราคาบัตร สองร้อยห้าสิบ บาท ก็จะลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รีบจองด่วนเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพลาดโอกาสดีๆ สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของลูกสาว และจะเป็นความตั้งใจ และได้รับโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดี ร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการเติมเต็มความฝันให้กับลูกสาวอีกด้วย อยากชมแล้วนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ ก็จะมีข่าวดีที่หลายท่านกำลังติดตามและให้ความสนใจสำหรับเรื่องราวดังกล่าว โดยข้อมูลล่าสุดที่ผ่านมา จากคุณสาธิต ซึ่งเป็นเจ้าของค่ายร้อยหลายมิวสิกได้ออกมาเผยข้อมูลสำคัญ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องต้นข้าว ต่างให้ความสนใจสำหรับเรื่องนี้มากเลยทีเดียวนะครับ โดยจะมีข้อความซึ่งได้ระบุจากคุณสาธิต โดยได้ระบุข้อความดังนี้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องต้นข้าวทุกคนครับ ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของค่ายร้อยหลายมิวสิก อยากบอกทุกคนว่าค่ายของเรามีความตั้งใจจริง ที่จะทำเพลงให้น้องต้นข้าว พร้อมทำ เอ็ม วี อย่างเต็มรูปแบบ โดยทางค่ายจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเอง และที่สำคัญที่สุดคือ จะไม่มีการเซ็นสัญญาผูกมัดใดๆ กับน้องต้นข้าว เพราะสิ่งที่เราต้องการคือ สนับสนุนให้น้องมีผลงานเพลงเป็นของตัวเอง ให้แฟนๆทุกคนได้ฟังและชื่นชม ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้องต้นข้าวจะมีเวลาเข้าห้องอัด และไปถ่ายทำ เอ็ม วี ได้เมื่อไหร่ ผมจึงอยากสอบถามความคิดเห็นจาก เอฟ ซี ทุกท่านว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ เสียงสนับสนุนจากทุกคนสำคัญมากจริงๆ และนี่ก็คือข้อความที่คุณสาธิต ซึ่งได้ระบุสำหรับเรื่องราวดังกล่าว และผมว่าสำหรับข้อเสนอนี้เป็นที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว แต่สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องต้นข้าวมีหลายท่านนะครับ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นสำหรับเรื่องนี้ ซึ่งได้ระบุว่า ดีงามมาก ชอบตรงที่ค่ายให้ด้วยหัวใจ ไม่มีสัญญาผูกมัดใดๆกับน้อง ข้อนี้มองเห็นหัวใจที่แท้จริง อยากสนับสนุน ความรู้สึก ปลาบปลื้ม และชื่นชมมากค่ะ เห็นด้วยครับ ขออย่างหนึ่ง อย่าเอาเปรียบนักร้องเหมือนในห้างบางค่ายครับ สงสารน้องครับ เอฟ ซี พลังเงียบ ขอบคุณครับ อันนี้ต้องครูนิวครับ ผู้จัดการอย่างเดียว อันนี้ดุลพินิจของครูนิวครับ เห็นดีด้วยครับ จะได้ให้น้องร้องเพลงลูกทุ่งที่เงียบหายไปนานเกือบ สามสิบ ปี กลับมาหนนี้แหละ ขอขอบคุณแทนน้องต้นข้าวด้วยที่สนับสนุนด้วยบริสุทธิ์ใจ ไร้กติกา ข้อตกลง เห็นด้วยถ้าเพลงดังติดตลาด รายได้มี ท่านที่ลงทุนมีส่วนได้ แต่ให้ยุติธรรม เพราะการที่ท่านทำมีค่าใช้จ่าย เราเห็นด้วยว่ารักษาเพลงลูกทุ่ง ให้คนรุ่นใหม่ต่อไปได้สืบสานต่อ และให้อนาคตน้องเขาได้เดินเพื่อเลี้ยงตัวเองในวันข้างหน้า ดีมากถ้าทำได้ ดีมากๆเลยครับนายห้าง น้องจะได้มีเพลงเป็นของตัวเอง อยากให้การสนับสนุนน้อง ขอบคุณแทนน้องนะครับ ที่มีผู้ใหญ่ใจดี สนับสนุนก็เห็นด้วยนะครับ เพราะไม่มีสัญญาผูกมัดอะไร อยู่ที่ครูนิวและทีมงานจะว่ายังไง ตอนเข้าห้องอัดไม่เท่าไหร่ แต่ตอนทำ เอ็ม วี นี่แหละต้องใช้เวลาพอสมควรอยู่ครับ ไม่ทราบว่าที่นี่มีครูเพลงด้วยไหม น่าจะแต่งเพลงให้กับน้องต้นข้าว ในแนวเพลงพุ่มพวงครับ เพราะล่องเสียงเหมือนกัน น่าจะดังในช่วงเริ่มมืออาชีพ เห็นด้วยครับ แต่ก็ต้องพูดคุยรายละเอียดเงื่อนไข ข้อตกลงกับครูนิว ย่านี น้องต้นข้าวและทีมงาน และคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงครับ อย่างน้อยๆ ชื่อเสียงของค่ายเพลงคุณ คงจะได้รับอานิสงส์เช่นเดียวกัน ขอเป็นเพลงลูกทุ่งภาคกลางนะครับ และคุณสาธิตได้มาตอบว่า แน่นอนครับ ต้องเป็นเพลงลูกทุ่งภาคกลาง ลูกทุ่งแท้ๆ ที่ตั้งใจไว้อยู่แล้วครับ ดีครับสนับสนุน แต่เพลงขอเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆ ภาคกลางแบบไทยๆนะครับ ใช่ครับ เพลงลูกทุ่งภาคกลาง ลูกทุ่งแท้ๆ เป็นสิ่งที่ผมเองก็ชื่นชอบมากๆครับ แต่งเพลงให้ร้อง ไม่มีสัญญาผูกมัดกับน้อง แล้วคุณได้รายได้จากที่ไหนคะ และคุณสาธิตได้มาตอบว่า ผมไม่หวังรายได้ครับ ผมตั้งใจมอบให้น้อง เป็นพิเศษ ความตั้งใจจริง และรายได้จาก YouTube ผมยินดีมอบให้น้องครับ ของฟรีมีในโลกด้วยเหรอ ซึ่งคุณสาธิตได้มาตอบว่า มีแน่นอนครับ และนี่ก็คือข้อความและความคิดเห็นของ เอฟ ซี Fan Club และคุณสาธิตได้เข้ามาตอบในคอมเมนต์บางส่วน และผมก็เชื่อว่าความคิดเห็นของ เอฟ ซี ส่วนใหญ่แล้วก็ต่างเห็นดีด้วยสำหรับเรื่องนี้ และเรื่องสำคัญขนาดนี้นะครับ ก็จะต้องผ่านดุลพินิจจากครูนิว จะเป็นการดีที่สุด เพราะประเด็นเรื่องนี้การทำเพลง ก็จะต้องลงทุนมีค่าใช้จ่าย แต่ดีที่ทางค่ายนะครับ จะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ผมว่าก็เป็นเรื่องดี และไม่มีสัญญาผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ และเพลงที่ทำให้น้องต้นข้าวก็สามารถนำไปร้องบนเวทีได้ด้วยนะครับ และคุณผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไรสำหรับเรื่องราวของนายห้างท่านนี้จะมาทำเพลงให้กับน้องต้นข้าวแบบนี้นะครับ และคุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูข่าวดีต่อมาสำหรับในวันนี้ที่ตรงในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป น้องต้นข้าวและทีมงานก็จะมีคิวงานการแสดงในงานฉลองพัดยศ พระครูสันติภาวนาพิธานวิที่วัดโกรกแก้ว วงพระจันทร์ ตำบลหนองไม้แก่น อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา และนี่ก็คือการแจ้งข่าวดีบนเพจต้นข้าวสุปรียา เมื่อล่าสุดที่ผ่านมา เอฟ ซี แฟนคลับท่านใด ที่อยู่ใกล้ก็สามารถเดินทางตามไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวได้เลยนะครับ ข่าวดีต่อมานะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูสำหรับอีกท่านที่ให้การสนับสนุนกับลูกสาวต้นข้าวมาเป็นอย่างดี นั่นก็คือคุณสิริโชคกล้วยแขกสอนสุพรรณซึ่งเป็นอีกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนตั้งแต่น้องต้นข้าวยังครองแชมป์ในรายการดวลเพลงชิงทุนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะในระหว่างที่น้องต้นข้าวครองแชมป์ยังได้ทัวร์คอนเสิร์ตกับศรสุพรรณโชว์อยู่เลยนะครับ และล่าสุดนะครับ ทางคุณสิริโชคกล้วยแขกได้อัปเดตสำหรับคิวงานศรสุพรรณโชว์กับน้องต้นข้าว โดยล่าสุดนะครับ ก็จะมีคิวงานดังนี้ ในวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานศาสตร์เดือนสิบ ณ วัดไผ่เหลือง ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี น้องต้นข้าวสุปรียา พร้อมกับรำวงศรสุพรรณโชว์ จะไปมอบความสุขภายในงานนะครับ ต่อมานะครับ ไปสนุกกันต่อในวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลา มูลนิธิประโยชน์มวลชน ห้วยกระบอก ชุมชนกินแคะห้วยกระบอก อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ต้นข้าวสุปรียา พร้อมด้วยรำวงศรสุพรรณโชว์ภายในงานนะครับ และในงานล่าสุดที่ใกล้จะถึงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสดงที่วัดใหม่สี่หมื่น อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ชมคอนเสิร์ตและรำวง ต้นข้าวสุปรียา ศรสุพรรณโชว์ และที่สำคัญนะครับ ในความพิเศษภายในงานนี้ ในช่วงเย็น ทีมงานศรสุพรรณโชว์และทีมงานของน้องต้นข้าว ก็จะจัดเลี้ยงอาหารให้กับน้องๆ กำพร้าที่วัดจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน และได้แจ้งข่าวดีสำหรับแฟนๆท่านใด อยากร่วมทำบุญ เป็นทุนอาหารให้กับน้องๆ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้บน Facebook คุณสิริโชคกล้วยแขกได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เอฟ ซี Fan Club อาจจะเคยได้ยินคำว่า หยอดตู้เพลง เพราะในงานล่าสุดที่ผ่านมา น้องต้นข้าวก็มีกิจกรรม ชวน เอฟ ซี Fan Club ร่วมสนุกในการขอเพลง โดยการหยอดตู้เพลง และหลายท่านนะครับ ต่างชอบในช่วงนี้มากๆ เพราะจะได้ฟังเพลงเพราะๆเพลงสดๆ โดยได้ให้เหตุผล สาม ข้อ ดังนี้นะครับ หนึ่ง เหมือนกระตุ้น ช่วยค้นคลังเพลงในสมองของน้อง เช่นเพลง สาวนครชัยศรี เราจะไม่มีโอกาสได้ฟังเลย ถ้า เอฟ ซี งานวัดอาจารย์แปะ ไม่ตะโกนขอ และเพลงนี้น้องไม่เคยใช้ประกวด งานโรงเรียน จังหวะมันหากันเจอ เราเลยได้ฟัง สอง น้องมีโอกาสชิมลาง เสนอเพลงใหม่ๆไปด้วย เช่นเพลง แหล่แพ้ท้อง เสียงร้องสดเมื่อคืนที่วัดดอนโพทอง ก็เป็นไวรัลในโซเชียล และขอให้ร้องต่อจนถึงงานเมื่อคืน สงสัยได้เป็นหมอทำขวัญนาคแน่ ไอ้ข้าวเอ๋ย สาม เป็นช่วงเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างน้องกับ เอฟ ซี ได้พูดคุยกัน ได้หยอกล้อกันก่อนเข้าเพลงสุดท้ายเพื่อปิดงาน เชื่อว่า เอฟ ซี ที่ขอเพลง เขาจะมีส่วนร่วมพูดคุยกับน้อง มากกว่าได้ฟังเพลงที่ขอ แต่ถ้าน้องร้องได้ มันก็ชุ่มชื่นหัวใจ และยังได้ระบุอีกว่า งานเมื่อคืนที่บางน้ำเปรี้ยว คุณธีรศักดิ์โฆษกเก่าของคุณพุ่มพวง ถึงกับบอกว่าสมัยพุ่มพวง แฟนๆเขาตะโกนขอเพลงขึ้นมา แบบนี้แหละ พุ่มพวงร้องได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่ก็ร้องให้ฟังท่อนสองท่อน เหมือนหนูแบบนี้แหละ แฟนเขาจะปลาบปลื้มใจ และนี่ก็คือข้อความที่ เอฟ ซี ท่านนี้ซึ่งได้กล่าวมาทั้งสามข้อนะครับ และเราก็ได้เห็นภาพความน่ารักที่น้องต้นข้าวได้โชว์ และจะมีอีกหลายๆเพลงดังในอดีตที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน แม้จะเป็นเวอร์ชั่นร้องสด เพราะอาจจะติดในเรื่องลิขสิทธิ์เพลง แต่หลายท่านก็ต่างประทับใจ โดยจะมีพ่อธีรศักดิ์โฆษกของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นผู้ขึ้นเวทีร่วมกับน้องต้นข้าวอีกด้วยนะครับ และมันยิ่งทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับในยุคนั้นให้นึกถึงอดีตที่เราเคยได้เห็นแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ยืนประกบคู่กับโฆษกพ่อธีรศักดิ์ในยุคนั้น เมื่อเราได้เห็นภาพจากอดีตอีกครั้งที่เพิ่งเกิดไปเมื่อวาน และผมก็อยากเห็นพ่อธีรศักดิ์ยืนเป็นโฆษกคู่กับน้องต้นข้าวบ่อยๆนะครับ และผมว่าหลายท่านก็อยากเห็นภาพแบบนี้บ่อยๆเช่นกัน เพราะพ่อธีรศักดิ์ก็เฝ้าดูและคอยสนับสนุนน้องต้นข้าวเช่นเดียวกันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสาร ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ และต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ